ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องครับผม <laughs> โอ้ยเมื่อคืนนี่หนาวแห้งพี่น้องครับอยู่บ้านลุงพลเหมือนเดิมนะครับเมื่อคืนนี่8 องศาพี่น้องครับผมโอ้ยอากาศแบบเย็นอีหลีพี่น้องครับน้ำก็บ่อาบแล้วมื้อนี้เด้อวันนี้บูมน้อยไม่อาบน้ำนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดวันนี้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีเรื่องอะไรให้บูมช่วยเนาะนะครับผมเห็นเดินไปหาตั้งแต่เช้าสวัสดีแม่ค้าเตี๋ยวเป็ดจ้าสวัสดีแม่ค้าเตี๋ยวเป็ด
ขอความช่วยเหลือบูมอีกแล้ว
สวัสดีสวัสดีพ่อค้าแม่ค้าเตี๋ยวเป็ด
จ้า
โอ้โหเสื้อเหลืองอุ้ยหุยกางเกงกะเหลืองโอ้
เก๊กเหลืองเสื้อ
มื้อนี้มาในสไตล์ไหนเนาะมื้อนี้
ขาดแต่บาทบินทบาท
มีเรื่องอะไรให้บูมช่วยเห็นเดินไปหาแต่เช้ามีอะไร
ไปเต่างอยไก่เมื่อวานย่างหมดแล้ว
มื้อนี้ขายเป็ดหรือขายไก่
ขายไก่
ขายหมูขายหมา
ขายหมูขายหมาหมาแถวเนี้ยขายโลดเดี๋ยวไม่ได้เอาคอบูมเด้โอ้ตัวเท่านี้บ่พอลงเนาะทำแกง
<laughs> มื้อนี้ โอ้ย
โอ้ย
จะมาอ่านกินยังก็บูมน้อยอีกสิมา
ตาย โอ้ยตัวยักษ์
โอ้ยสิเอาบูมน้อยลงหม้อมานี่แม่ใจร้าย
โอ้ยหมวยเอาลงหม้อเลยบ่อุ้ยจืดจะกินหมวยอายา
สิว่า สิไปซื้อหยังอยู่เตาง่อยนี่
ซื้อไก่
เบิ่งดิพี่น้องเออคนกำลังนอนเสียบๆพี่น้องเอ้ยไปปลุกข่อยแต่ตี 5พุ่นน่ะ
บ อ ช่วยกันเด้อเราอยู่ใกล้กันเด้อเจ้าเป็นอสมเจ้าต้องช่วยลูกบ้านผู้ใหญ่บ้านเขาผู้ช่วยมาได้เข้าใจบ่ต้องช่วยกัน
ผู้ใหญ่บ้านแล้วไป ผู้ใหญ่บ้านก็ล่อแร่พี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านก็รอแหละ
ผู้ใหญ่โจ้ อมรินทร์เนี่ยก็เยอะล่อแร่เหมือนกันตอนนี้นะ
ล่อแร่ อาการล่อแร่เหมือนกันอากาศหนาวมากตอนนี้7 องศาพอบอก
ตอนนี้7 องศาป่ะ
ใช่วันนี้7 องศาพอบอก
เอา ตั้งแต่น้ำเปล่าตั้งไว้ข้างนอกเย็นกว่าน้ำอยู่ในตู้เย็นอีก
ใช่
<laughs>
เมื่อกี้ไปล้างหน้าประทานโทษ
เออ
นึกว่าน้ำในน้ำแข็งเย็นบ่เนี่ยมือโอ
โอ้ยจะมาหาจับอะไรอุ้ยได้
้ แม้กระทั่งมืออยู่เฉยๆยังเย็น
เย็นอีหลี
ยังเย็นเลยเยือก
วันนี้จะไปซื้อของมาขายเหมือนเดิมล้อเปิดร้านเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่เราต้องสู้ต่อไป
เออชีวิตไม่สิ้นดิ้นกันต่อไป
ใช่ชีวิตไม่ดิ้นเอ้ยไม่อะไรวะชีวิตไม่สิ้นดิ้นกันต่อไป
เนี่ย
ใช่ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆเงินจะหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราต้องหาได้100 200เราก็เอา
แล้ววันนี้มีออเดอร์อะไรหรือเปล่าพี่
ไม่มีวันนี้ไม่มีออเดอร์ใครเมตตาก็สั่งออเดอร์มาเด้อ
ครับผม
หมูแดดเดียว
หมูเดียว
เป็ดย่าง
เออ
เจลแอลกอฮอล์พี่เสือแค่นั้นก็พอแล้ว
เป็ดย่างนี้อยู่ป่ะ
โอ้ยบ่แม่นไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างเออ วันนี้ก็สรุปว่าเปิดร้านปกติเราก็จะขึ้นไปเต่างอยนะครับผม
ใช่ไปเต่างอยไปซื้อของ
ไปซื้อของโอเค
นี่ เดี๋ยวดูที่ปิดปากซะก่อน
อะไรนี่
มีคนก็ทำมาให้
ขวัญใจพี่เพชรพี่นัทอ๋อขอบพระคุณ FC ด้วยนะครับผม
เอ้ย ขอบคุณ FC ด้วยค่ะใช้แล้วเด้อค่ะเขาบอกพี่นัทไม่ค่อยปิดปากปิดได้เด้อค่ะนี่ปิด
ปิดปากเลยนะเอ้า
ค่ะ
คอยกันสิไปปิดปากก็มาดิพี่น้องบูมได้หรือปิดปากเดี๋ยวนะ
ลุง
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้สัก
อ๋อ ปิดไม่ได้หรอกบูมหมาตัวใหญ่มันอยู่ในปากเด้อ
โอ้ดีดีดอก บ่เป็นหมาเลยนี่ เจ้าดูถูกควาย
ไปโอเคไป
โอเคไปต่อควายก่อนครับสวัสดีครับผม